วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารชิ้นหนึ่งกันนะครับ คือภายนอกเนี่ยมันดูเหมือนเป็นแค่บทสวดภาวนาโบราณ แต่พอได้อ่านลงไปลึกๆแล้วเนี่ย โอ้โห
มันลึกกว่าที่คิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลึกกว่ามากเลย มันเหมือนเป็นเรื่องราววิวัฒนาการของแรงจูงใจของมนุษย์เราเลยครับ เอกสารนี้ชื่อว่าบทภาวนาโดยตรงบนลำดับขั้นสู่การตรัสรู้
เชื่อยิ่งใหญ่มากค่ะ
ยิ่งใหญ่มากครับ แต่มันคือแผนที่จริง ๆ นะครับ เป็นแผนที่ที่พาเราเดินทางจากจุดเริ่มต้นที่จะว่าไปแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณพื้นฐานที่สุดของมนุษย์เลย
ก็คือ
ความกลัวครับ แล้วบทสวดนี้ก็จะค่อยๆ พัฒนาแรงจูงใจของเราไปทีละขั้น ทีละขั้น จนสุดท้ายมันกลายร่างเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งเลยคือ ความกรุณา
อืม
แต่ไม่ใช่ความกรุณาธรรมดานะครับ เป็นความกรุณาที่รุนแรงจนทนไม่ได้ที่จะเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ เรามาลองไล่ตามแผนที่นี้กันดูดีกว่าครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่คุณมองมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการของแรงจูงใจ เพราะมันคือหัวใจของเรื่องนี้จริง ๆ บทภาวนานี้ไม่ใช่แค่การสวดขอพร แต่มันคือการเอ่อจะเรียกว่าเป็นการติดตั้งโปรแกรมความคิดลงไปในใจเราทีละขั้นเลยค่ะ
ติดตั้งโปรแกรมความคิด
ใช่ค่ะ เหมือนการลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ต้องเริ่มจากระบบปฏิบัติการพื้นฐานก่อน แล้วค่อยๆ ลงโปรแกรมที่ซับซ้อนขึ้นไป และจุดเริ่มต้นของมันก็คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย
ซึ่งก็คือ
ความสัมพันธ์กับผู้ชี้ทางหรือกัลยาณมิตรค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นจุดแรกที่ผมว่าเอาจริง ๆ นะครับ ท้าทายความคิดของคนยุคใหม่อย่างเราๆมากเลย ในบทสวดท่อนแรกสุดเนี่ย เขาจะยกย่องคุรุหรือกัลยาณมิตรทางจิตวิญญาณไว้สูงสุดเลย
ค่ะ
บอกว่าเป็นบ่อเกิดแห่งธรรม เป็นประมุขแห่งอริยสงฆ์ แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดคิดเลย คือการตั้งปณิธานที่จะมองเห็นการกระทำทั้งหมดของคุรุว่าเป็นเลิศ
อืม ประโยคนี้
ครับ ในยุคที่เราถูกสอนให้ตั้งคำถามกับทุกอย่าง ให้มี critical thinking เนี่ย ประโยคนี้ฟังดูเกือบจะอันตรายเลยนะครับ เหมือนการเป็นสนับสนุนให้คนเชื่อแบบงมงาย
คุณแตะถูกจุดที่เป็นความขัดแย้งเลยค่ะ และตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดที่ข้อมูลเชิงลึกมันซ่อนอยู่ คือการปฏิบัตินี้ไม่ได้บอกให้เราโยนวิจารณญาณทิ้งไปนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันกำลังเสนอแนวคิดที่สวนกระแสอย่างรุนแรงว่า บางทีการวิจารณ์อย่างไม่หยุดหย่อนของเรา หรือความเห็นแก่ตัวของเราเนี่ย อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ที่ใหญ่กว่าความไม่สมบูรณ์แบบของผู้สอนเสียอีก
โห น่าคิดมากครับ
มันคือการฝึกพักนะคะ พักความต้องการของอีโก้เราที่อยากจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้องชั่วคราว เพื่อเปิดพื้นที่ให้ความรู้ในรูปแบบอื่นได้ไหลเข้ามาบ้าง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นการลดกำแพง ลดทิฐิของตัวเองลง เพื่อให้พร้อมที่จะรับฟังจริง ๆ ไม่ใช่การปิดหูปิดตาเชื่ออย่างที่คิดในตอนแรก
ถูกต้องค่ะ พอเราวางรากฐานเรื่องทัศนคติตรงนี้ได้แล้ว บทสวดก็จะพาเราเข้าสู่ก้าวแรกจริง ๆ ของเส้นทางสำหรับสิ่งที่เขาเรียกว่าผู้มีความสามารถระดับต้น
ครับ ซึ่งแรงจูงใจในขั้นนี้พอมาดูแล้วมันเป็นอะไรที่มนุษย์เราคุ้นเคยกันดีมากเลย
คุ้นเคยที่สุดเลยค่ะ
มันตลกดีนะครับ คือแรงจูงใจในขั้นนี้คือความกลัวต่อความทุกข์ และก็ความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมันก็คือเหตุผลเดียวกับที่คนเราเริ่มออกกำลังกายหรือเริ่มคุมอาหารนั่นแหละครับ
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่เป้าหมายทางจิตวิญญาณที่สูงส่งอะไรเลย มันคือความรู้สึกที่ว่า ฉันไม่อยากรู้สึกแย่อีกต่อไปแล้ว เป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นสากลและเป็นมนุษย์มากๆเลย
จริงด้วยครับ ในบทสวดจะเน้นให้เราคิดถึง สาม เรื่องหลักๆ ใช่ไหมครับ เรื่องแรกคือ ชีวิตมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบนี้ ได้มายากและสูญเสียง่าย
ค่ะ เป็นการเตือนไม่ให้ประมาท
ใช่ครับ เหมือนการเตือนว่า อย่าใช้ชีวิตไปวันๆนะ สอง คือ เรื่องกฎแห่งกรรมที่ว่าทำอะไรย่อมได้ผลอย่างนั้น อันนี้ก็ตรงไปตรงมา
อือหือ
ซึ่งเป็นผลมาจากกรรมไม่ดี พอเอาสามอย่างนี้มารวมกัน เป้าหมายในขั้นนี้เลยดูเรียบง่ายมากเลยครับ
ก็คือ
ก็แค่พยายามทำดีละเว้นความชั่ว เพื่อให้ได้ไปเกิดในที่ดีๆ อย่างเช่นเป็นมนุษย์อีกครั้ง หรือเป็นเทวดาอะไรแบบนั้น
ซึ่งถึงแม้จะดูเรียบง่าย แต่มันเป็นแรงจูงใจที่ทรงพลังมากนะคะ ความกลัวต่อผลกรรมที่ไม่ดี และความหวังที่จะได้สิ่งที่ดีกว่า มันผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างจริงจังเลย
จริงครับ
ถ้าเรายังไม่เห็นโทษของการทำชั่ว และยังไม่เห็นคุณค่าของการมีชีวิตที่ดี คือมันก็ยากที่จะมีแรงกระตุ้นให้ปรับปรุงตัวเอง และท้ายที่สุดในขั้นนี้ก็คือการยอมรับว่ามันมีทางออกนะ มีที่พึ่งนะ
พระรัตนตรัย
ใช่ค่ะ ที่จะนำทางเราออกจากวงจรที่น่ากลัวนี้ได้
โอเค พอมาถึงจุดนี้ สมมุติว่าเราทำตามขั้นตอนมาหมดแล้วนะครับ พยายามทำดีละเว้นความชั่ว ตั้งเป้าว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นในภพหน้า มันให้ความรู้สึกเหมือนเราชนะเกมแล้วใช่ไหมครับ
เหมือนจะจบสวยแล้ว
ใช่ครับ แต่แล้วบทสวดก็โยนจุดหักมุมครั้งใหญ่เข้ามาเลย บอกประมาณว่า ยินดีด้วย คุณได้ตั๋ว วี ไอ พี แล้ว บนเรือที่กำลังจะจม
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ
คืออะไรกันครับ ทำไมการตั้งเป้าแค่ชีวิตที่ดีๆ สบายๆ ในภพหน้า ถึงยังมีปัญหาอีกเหรอครับ
นั่นแหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญที่สุดของเส้นทางนี้เลย บทสวดชี้เห็นความจริงที่น่าตกใจว่า ต่อให้เราได้เกิดเป็นเทวดาเสวยสุขสบายแค่ไหนก็ตาม มันก็เป็นความสุขที่ชั่วคราว
ชั่วคราว
ใช่ค่ะ เพราะตราบใดที่ต้นตอของปัญหาจริง ๆ ซึ่งก็คือกิเลสในใจเรายังอยู่ สุดท้าย พอหมดบุญ เราก็ต้องกลับลงมาเวียนว่ายตายเกิดในวงจรที่เรียกว่าสังสารวัฏนี้ไม่สิ้นสุดอยู่ดี
อ๋อ
มันเหมือนการกินยาแก้ปวดค่ะ ที่ช่วยให้เราหายเจ็บได้ชั่วคราว แต่ไม่ได้รักษาสาเหตุของโรคจริง
โห เหมือนติดอยู่ในลูปไม่รู้จบเลยสินะครับ แล้วแล้วจะออกจากลูปนี้ได้อย่างไงล่ะครับ
บทสวดก็เสนอชุดเครื่องมือขึ้นมาค่ะ ที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์สามหรือการฝึกฝนสามอย่างที่สูงขึ้นไป
อริยมรรคมีองค์สาม
ใช่ค่ะ คิดซะว่ามันคือการอัปเกรดระบบปฏิบัติการของจิตใจเราแบบยกเครื่องเลย อย่างแรกคือศีล
ศีลครับ
ค่ะ ศีลก็เหมือนโปรแกรม firewall คอยป้องกันไม่ให้เราเผลอไปทำอะไรที่จะสร้างปัญหาแล้วก็ความวุ่นวายทั้งกับตัวเองและคนอื่น
ครับ เข้าใจง่ายดีครับ
อย่างที่สองคือสมาธิ อันนี้เหมือนการอัปเกรด ซี พี ยู เลยค่ะ ทำให้จิตใจเราที่เคยฟุ้งซ่านวุ่นวาย กลับมานิ่ง มีพลังแล้วก็จดจ่อได้
อืม
และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือปัญญา นี่คือซอฟต์แวร์ตัวจริงที่จะเข้าไปสแกนหาและลบไวรัสที่เป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมด
ซึ่งก็คือ
ความไม่รู้ค่ะ หรืออวิชชาที่ทำให้เราต้องทนทุกข์มาตั้งแต่แรก สามอย่างนี้คือเครื่องมือที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น เพื่อตัวเองโดยเฉพาะเลย
โอ้โห การเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ จากตอนแรกที่แค่กลัวจะตกไปในที่ที่แย่ๆ ตอนนี้แรงจูงใจมันเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นความเบื่อหน่ายในวงจรทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นการยกระดับแรงจูงใจขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
แต่บทสูตรก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ มันกำลังจะพาเราไปสู่การก้าวกระโดดครั้งที่ใหญ่กว่าเดิมอีก ในส่วนของผู้มีความสามารถระดับสูง ซึ่งเปิดประเด็นมาได้น่าสนใจมากว่า การหลุดพ้นเพื่อตัวเองคนเดียวนั้นก็ยังไม่พอ
คุณจับประเด็นได้แม่นยำมากค่ะ มันคือรูปแบบเดิมเลย คือการชี้ให้เห็นข้อจำกัดของเป้าหมายเดิมอีกครั้ง เหมือนกับที่เคยชี้ว่าการเกิดในสวรรค์ยังไม่พอ
ครับ
แต่คราวนี้สิ่งที่ถูกมองว่ายังไม่พอ คือการหลุดพ้นเพื่อตัวเองคนเดียว ซึ่งในเส้นทางนี้จะถูกเรียกว่าเป็นความสุขที่ต่ำกว่า เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
และเป้าหมายที่ว่านั่นก็คือการเปลี่ยนมุมมองแบบพลิกโลกเลย คือการขยายความรับผิดชอบจากแค่ตัวเองไปสู่สิ่งมีชีวิตทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ด้วยเหตุผลที่ว่า เพราะไม่มีสัตว์โลกแม้แต่หนึ่งเดียวที่ไม่เคยเป็นพ่อแม่ของเรา แนวคิดนี้มัน โอ้โห มันยิ่งใหญ่จนน่าทึ่งเลยนะครับ มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองคนแปลกหน้าบนท้องถนนไปเลย
ในอดีตชาติ มันบังคับให้เราต้องมองพวกเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป
อ๋อ
มันสร้างความรู้สึกรัก ความผูกพัน และความเมตตาขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เมื่อเรามองเห็นทุกคนเป็นเหมือนคนในครอบครัวที่เคยมีพระคุณกับเรา การจะทิ้งพวกเขาให้ทนทุกข์แล้วตัวเองหนีไปคนเดียว
มันก็ทำไม่ได้
ใช่ค่ะ มันก็กลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ความรักและความกรุณานี้เองที่เป็นเชื้อเพลิงให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าโพธิจิตขึ้นมา
โพธิจิต คือความปรารถนาที่จะตรัสรู้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ในบทสวดมีพูดถึงการฝึกที่เรียกว่าการทำตนให้เสมอเหมือนกับผู้อื่น และแลกเปลี่ยนตนเองกับผู้อื่น ซึ่งฟังดูเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมากเลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ
มันฟังดูสูงส่งจนแทบเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่จริง ๆ แล้วเราทุกคนเคยมีประสบการณ์กับมันแวบหนึ่งแล้วนะ
เหรอครับ
ค่ะ ลองนึกถึงสัญชาตญาณดิบของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ตอนที่ลูกตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายสิคะ
อ๋อ ครับครับ
ในเสี้ยววินาทีนั้นความปลอดภัยของตัวเอง กลายเป็นเรื่องรองไปเลย ไม่มีการคิดคำนวณใด ๆ ทั้งสิ้น การฝึกแลกเปลี่ยนตนเองกับผู้อื่น ก็คือการนำสัญชาตญาณที่ต้องการปกป้องอย่างรุนแรงนี้ มาฝึกขยายขอบเขตของมันออกไปเรื่อย
ขยายออกไป
ๆ ใช่ค่ะ จากแค่ลูกของเราไปสู่ครอบครัว เพื่อน และในที่สุดก็คือทุกคน
เป็นการขยายวงของความรักออกไปจนไร้ขีดจำกัด พอมีโพธิจิตเป็นตัวขับเคลื่อนแล้ว การกระทำทุกอย่างก็จะกลายเป็นการทำเพื่อคนอื่นไปโดยปริยาย ที่เรียกว่าการบำเพ็ญบารมี หก ประการใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ทั้งการให้การรักษาศีล ความอดทน ความภาคเพียร สมาธิ และปัญญา
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายสูงสุดได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่การหลุดพ้นจากความทุกข์ของตัวเองอีกต่อไป แต่เป็นการตรัสรู้เพื่อให้มีเครื่องมือและความสามารถสูงสุดที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่ตรัสรู้เต็มที่ ความสามารถในการช่วยเหลือของเราก็ยังมีจำกัด
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
โห การเดินทางในแผนที่นี้มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจริง ๆ นะครับ จากแค่คิดถึงตัวเอง สู่การคิดถึงคนอื่นทั้งหมด แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น บทสวดยังมีด่านสุดท้าย ที่เรียกว่าเป็นเส้นทางลัด
ค่ะ
หรือมนตรยานลับแห่งวัชรยาน ซึ่งบอกว่าเป็นทางสำหรับผู้ที่มีแรงจูงใจในระดับที่เข้มข้นที่สุด
ใช่ค่ะ และจุดเริ่มต้นของเส้นทางนี้ก็ดูเอ่อขัดแย้งในตัวเองอย่างน่าประหลาดไฟ
นั่นสิครับ ผมอ่านแล้วก็งงตรงนี้แหละ บทสวดบอกว่า ข้าพเจ้าเองจะไม่รังเกียจที่จะทนทุกข์ในสังสารวัฏเป็นเวลานาน เพื่อช่วยคนอื่น
ค่ะ
แต่แล้วก็กลับบอกว่าจะเลือกเข้าสู่หนทางเร่งด่วนของวัชรยาน เอ๊ะ ถ้าไม่รังเกียจที่จะอยู่ช่วยคนอื่นนานๆ แล้วจะรีบไปไหนล่ะครับ
คำตอบมันซ่อนอยู่ในประโยคถัดมาเลยค่ะ และมันคือหัวใจของแรงจูงใจทั้งหมดในเส้นทางนี้เลย
ประโยคที่ว่าด้วยพลังแห่งมหากรุณาอันไม่อาจทนทานได้เป็นพิเศษต่อสรรพสัตว์
ใช่ค่ะ
โห คำว่าไม่อาจทนทานได้ หรือ unbearable นี่มันมันเปลี่ยนภาพของความกรุณาในหัวผมไปเลยครับ ผมเคยคิดว่าความกรุณาเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นนุ่มนวลอะไรแบบนั้น
อืม
แต่คำนี้มันวาดภาพความกรุณาให้กลายเป็นพลังที่เร่งด่วนแทบจะเจ็บปวด เป็นความรู้สึกที่รุนแรงจนคุณไม่สามารถนั่งเฉยๆได้อีกต่อไป
คุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เลยค่ะ แรงจูงใจของเส้นทางวัชริยยาน ไม่ใช่ความเบื่อหน่ายในความทุกข์ของตัวเองอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือความเจ็บปวดจากการเห็นความทุกข์ของผู้อื่น
ครับ
มันคือความรู้สึกที่ว่า ฉันทนรอไม่ไหวอีกแล้ว ที่จะเห็นคนอื่นต้องเจ็บปวดต่อไป การรอคอยหลายภพชาติเพื่อบำเพ็ญบารมีตามปกติ มันนานเกินไปสำหรับความกรุณาระดับนี้
นานเกินไป
ค่ะ จึงต้องหาทางที่เร็วที่สุด เพื่อตรัสรู้จะได้กลับมาช่วยทุกคนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
และความเร่งด่วนนี้ก็มาพร้อมกับความเข้มข้นของการปฏิบัติที่สูงมาก บทสวดบอกชัดเจนเลยว่า ต้องรักษาสมณสัญญาและคำปฏิญาณอย่างบริสุทธิ์แม้ต้องแลกด้วยชีวิต
แน่นอนค่ะ
แสดงว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่ทางสบายๆเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะมันเป็นหนทางที่ส่งพลังมากและให้ผลที่รวดเร็ว มันจึงต้องการภาชนะหรือตัวผู้ปฏิบัติที่มีความมั่นคงและบริสุทธิ์อย่างยิ่งยวดเช่นกัน คำปฏิญาณในทางวัชรยาน จึงเป็นเหมือนเกราะป้องกัน และเป็นกรอบที่ทำให้การปฏิบัติอันทรงพลังนี้ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องและปลอดภัย
และเป้าหมายสูงสุดที่ระบุไว้ในตอนท้าย ก็ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยนะครับ คือการบรรลุสภาวะที่เป็นหนึ่งเดียวของพระวัชรธร
ค่ะ ซึ่งก็คือพุทธภาวะอันสมบูรณ์
ภายในหนึ่งชาติอันสั้นในยุคที่เสื่อมทรามนี้ เป็นการปิดท้ายการเดินทางที่ทรงพลังมากครับ
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมด จะเห็นวิวัฒนาการของแรงจูงใจที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ
มันเริ่มจากความกลัวส่วนตัว พัฒนาไปสู่ความเบื่อหน่ายในความทุกข์ของตัวเอง และท้ายที่สุดก็เบ่งบานกลายเป็นมหากรุณาที่ไร้ขอบเขตเพื่อผู้อื่น ซึ่งแต่ละขั้นก็เป็นฐานที่สำคัญให้กับขั้นต่อไปอย่างแยกกันไม่ได้เลย
จากจุดที่เล็กที่สุดคือตัวเราเอง ขยายออกไปจนครอบคลุมสรรพสัตว์ทั้งหมด มันคือการเดินทางของการขยายหัวใจอย่างแท้จริงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และนั่นก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
บทภาวนานี้จบลงด้วยปณิธานที่จะตรัสรู้ ในหนึ่งชาติอันสั้น ในยุคที่เสื่อมทรามนี้ การที่บทสวดโบราณกล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ท่ามกลางยุคสมัยที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความเสื่อมทราม
อืม
มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ในสภาวะปัจจุบันของเรา มากกว่าที่เราเคยคิดไว้หรือเปล่าคะ